สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ Truck Camper Life นะคะ เป็นรุ่น Truck Camper Life สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างทำมาจากเหล็ก แล้วก็พ่นรองกันสนิม แล้วก็พ่นสีรถยนต์ทับอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราสร้างทั้งหลังเป็น box รวมพื้น แล้วก็ยกลงมาวางบน กระบะเลยนะคะ ไม่ได้เป็นต่อจากขอบกระบะอีกทีหนึ่ง ประตูทางเข้าตัว Camper Box จะอยู่ทางด้านหลังรถนะคะ ก็คือเปิดประตูท้ายแคปออกมา แล้วก็เปิดประตู Camper Box ออกมาได้เลยนะคะ เราออกแบบให้มีหน้าต่างระบายลมได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ เราออกแบบให้เป็นแบบ Pop up Rooftop นะคะ ง่ายต่อการยกใช้งานแล้วก็เก็บเวลาที่ไม่ได้ใช้นะคะ ขึงรอบเย็บรอบด้วยผ้า เก้าร้อย ดี พี ยู นะคะ เป็นผ้ากันน้ำค่ะ เข้าไปภายในนะคะ คนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็คือยังไม่ได้ชน ยังไม่ชนเพดาน ยังไม่ได้ชนหลังคาเลยค่ะ สังเกตเห็นได้ว่าตัว คานจะเป็นแบบคาน X lift นะคะ แล้วก็มีโชคค้ำสองข้างเพื่อให้ง่ายต่อการยกและการเก็บค่ะ เวลาไม่ได้ใช้งาน อันนี้ก็คือจะเป็นสามารถนอนได้บนหัวกระบะ แล้วก็เราก็จะมีคานไม้สนเพื่ออวางให้เต็มนอนได้เต็มพื้นที่ด้านล่างเก็บของได้ค่ะ พร้อมเบาะเรียบร้อยนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครสนใจ Truck Camper Life ทั้งรุ่น สอง ประตูแล้วก็ สี่ ประตูสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ สอง เก้า ห้า สอง ค่ะ ขอบคุณมาก